เพชรจำนวนมาก อ้าว จะมาแย่งเพชรไปกับข้าอย่างนั้นเหรอ
You say you always die, always die, and you're mad.
สุดแก หยุดไปได้ เลย
Why don't you get a life and leave the blame behind?
แก เฝ้าเพชรไว้เหรอ
And I can't live without you, without you. I never see you happy.
ระเบิด ซะเออ
You always treat me badly.
ดี แหละดี
You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind?
ของรักของข้า สวัสดีครับ นี่ผม TKBKung นะครับ ตอนนี้เกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว ซึ่งเราจะต้องลงเหมืองกันเอง ออกไปออกไป ไม่ออกหรอก โอเค อันนี้น่าจะมีของให้เราบ้างอะนะ รู้สึกว่าไม่ แต่จริงๆเราต้องการเอานี่ไปด้วยแล้วกันเนาะ monster จะได้โจมตีเราไม่ได้ยกเว้นระยะไกล เฮ้ย เรามีอ้อยเยอะขนาดนี้ด้วยนี่หว่า ทำไมเราไม่เอาไปวาง ฟาร์มอ้อยขนาดใหญ่ เสร็จสมบูรณ์แล้วแหละ speedrun วาง เสร็จแล้ว ต่อไปก็เหลือฟาร์มพวกวัวแล้วแหละ เราต้องหาวัว หรือไม่เราก็ไปฆ่าวัวมาเลยนั่นเอง เราจะไปหาเหมืองกันซึ่งถ้าจำได้เรามีเหมืองอยู่นะ ซึ่งน่าจะมีแมลงสาบด้วยแหละ เราควรฆ่าแมลงสาบทิ้งเลย มันจะได้ drop ไข่มันมา อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน เราต้องเดินทางลึกไปเรื่อยๆ เหมือนมัน เหมือนตอนนั้นแล้วเราก็จะหลงทางหรือเปล่า ใช่ คำถามก็คือเราจะหลงทางไหม โอ้ย ข้าเกลียดนิดนึง ได้เวลาแล้ว แกก็เหมือนกัน แล้วเราก็มีท็อตอยู่นะ โอ้มีทองเยอะจังเลย แร่ เดี๋ยวได้ทำดาบแร่รวมได้ มีเหล็กเยอะดีนี่ เฮ้ยถ่าน แต่ไม่มีไม้ ประมาณนี้แล้วกันน่าจะพออยู่ สิบแปดอัน น่าจะพอ โอเค ตอนนี้เราต้องตามหาไม้แล้ว โอ้ย เดี๋ยวถือไว้ก่อนแล้วกัน อ้าว ไม่ได้ถืออีก จงรับสถานะนี้ไป แล้วก็ ตายซะเถอะ ยอดเยี่ยม โอเค ไปต่อเถอะ เผื่อเราจะได้เจอพวกไม้ฟรีอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นเหมืองรางรถไฟ เหมืองรางรถไฟน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ อ้าวเราจะเดินวนทำไมเนี่ย ได้เวลา เอ๊ะ ช็อต ช็อตมันแล้ว บางทีทางที่เราเดินไปอาจจะเจอก็ได้นะ แมลงสาบ เฮ้ย แร่ม่วง เจอแค่เดียว โอ้ เพชร เพชร เพชรจำนวนมาก อ้าว จะมาแย่งเพชรไปกับข้าอย่างนั้นเหรอ ส่วนแกหยุดไปได้เลย แกเฝ้าเพชรไว้เหรอ ระเบิดซะ เออ ดีแหละ ดี ของรักของข้า เก็บไว้เถอะ มันมืดอะ ไม่มีไม้ให้เราเหรอเนี่ย เราลืมเอาไม้มา เยี่ยมไปเลย เฮ้ย แมลงสาบ ไม่ดอก แย่แล้วไง อาจจะมืดนิดหน่อยนะ แมลงสาบชอบอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า โอเคไม่ เป็นที่ที่แบบมืด แล้วก็ตันด้วยเป็นทางตัน ก็เกือบตกลาวา เฮ้ยอีกตัวอีกตัวอีกตัวหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้า ไออันที่เราจะให้มัน หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงกดตัว บี อ่ามันน่าจะเราน่าจะเก็บไว้แล้วแหละ อู้น่าจะแมลงสาบโอ้เยอะเลยมันต้องหลบบ้างแหละพวกไข่แมลงสาบเนี่ย เฮ้ยเพชร ตายซะ เออแต่ถ้าจำได้เพชรมันน่าจะเอออุ้ยของดีของดีกันนึง ถ้าจำได้เพชรมันน่าจะ เอ้ยเอ้ย แมลงสาบถ้ามันจะให้ดอกไข่ให้เราเราต้อง เออให้มันอยู่เฉยๆมันน่าจะ drop เองมั้ง แต่เราจะหาทางกลับบ้านยังไง ข้าไม่รู้ เลยว่าเราจะกลับบ้านยังไงนี่ก็เป็นทางลาวาอีก หลงแล้วว่าเรามาติดอยู่ในถ้ำอะไรเนี่ย แร่ม่วง อีกก็เนี่ย เอ้ยมันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยทางกลับของเรามันต้องอยู่แถวนี้ เอ้ยถ้าจำได้ทางนี้นะ เออนี่ทางนี้แหละกลับละ นี่ไง มาหาแมลงสาบให้ได้เยอะกว่านี้ และไอ้ที่ทำให้แมลงสาบของเราเต้นมันอยู่ไหนแล้วเราเอาไปไหนแล้ว แล้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหนแล้ว ทางนี้ก็น่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นทางนี้ เออรู้สึกว่าเราผ่านมาแล้ว ทางนี้แน่ๆเลย หาอะไรยากขนาดนี้เดี๋ยวปิดทางเลยนะ กำแพง ทางขึ้น ทางขึ้นสู่ความหวัง ไม่ยุ่งแล้วกัน มันไม่ใช่ละ ทางนี้ก็ไม่ใช่ หืม เดินวน กดตัว เอ็ม สิ บ้านเราอยู่ไหน อ่า บ้านเราอยู่นี่ แล้วเราก็ นี่ บ้านเราอยู่นี่ เราก็ สร้างเหมืองไว้อยู่ตรงนี้ ส่วนเราเดินอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องเดินไปตรงนี้ เราเดินมาทางไหนเนี่ย ผิดทาง อย่างแน่นอน อืม Enderman ทางกลับบ้านข้าอยู่ไหนเหรอ เราต้องกลับบ้านเพื่อไปเอาท็อตด้วย ไปกันเถอะ นั่นไง ถึงแล้วสวัสดี แล้วเราก็ต้องหาละ เราเผลอได้เก็บไข่แมลงสาบมาหรือเปล่า นั่นแหละ เผื่อเราเผลอเก็บมา อือหือ ดูดูแล้วก็ น่าจะไม่มี คืออย่างน้อยเราก็มีอย่างอื่นอะ ยกเว้น แมลงสาบก็คือจระเข้ ซึ่งเราเก็บไข่จระเข้มาเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเอาไข่จระเข้ไปวางไว้ริมน้ำ ซึ่งเราก็ต้องทำกรงมันด้วย แค่นี้ก่อนแล้วกัน กรงมันแค่นิดเดียวเอง ทางน้ำที่เราควรทำอะ แกนไม่ให้มันออกมาตรงนี้แล้วกัน อืม อืม ตรงนี้แหละ ดีสุด อย่าให้มันได้ออกมาเด็ดขาด อย่าให้มันออกมาเป็นอันขาดเลย พื้นที่มันก็ต้อง ใหญ่ไว้ก่อนอะ ภูเขานี่อย่าให้ตัวอะไรขึ้นมาได้ แต่มีตัว อะไรก็ได้ลงไป ลงมาได้แต่ห้ามไม่ให้มัน เฮ้ย เอาแล้วเราจะเพื่ออะไร น่าจะได้แล้วแหละ ระหวังว่าจระเข้มันจะไม่ออกมาแล้วกันนะ ตึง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  อืม นี่ไม้ ได้แล้ว พื้นที่ของจระเข้ บางทีก็ต้องระวังนะปวดจระเข้มันโตมาแล้วมันก็งาบเราได้เหมือนกันนะ ซึ่งเราต้องให้มันอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ไหม ตึ๊ดตึ๊ดออกมาได้ อย่าให้มันออกมาเด็ดขาด มีอะไรแบบ ให้ไหม เราจะได้ทำอะไรหรือเปล่า มีอะไรที่สามารถทำได้และมีประโยชน์ ความเร็ววิญญาณหนึ่งเหรออ๋อความเร็ววิญญาณ รู้อยู่ความเร็ววิญญาณถ้าเราใส่แล้วเราก็สามารถเดินบนสุสานได้ทรายวิญญาณอ่ะใช่ทรายวิญญาณ ไปต่อ เออ อืม โอเคเดี๋ยวเรามาคิด อะไรกันแล้วกัน เรารู้สึกว่า เราอยากได้ธนู โหดๆหน่อย แต่นี่เบเบียนี่มันกระจัดกระจายไปทั่วเหลือเกินนะ โอเค มาแร่เนี่ยเหรอ อืมทำดาบนั่นได้อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถทำดาบ damage นั่นได้อยู่ เราต้องเผาแล้วแหละ จึ๊บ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  โอเคเผาแร่นี่ก่อน แล้วก็ แร่นี้ ส่วนแร่ม่วงเผาด้วยเตานี้ จึ๊บ อืม ถือว่าใช้ได้ เฮ้ย ไข่จระเข้เราจะเอาไว้แล้วมันก็จะฟักออกมากลายเป็นเด็ก จระเข้ตัวน้อยๆนั่นเอง อืมวันนี้เจ้าไก่ <laughs> ตายไปซะ อ๋อ อ๋อ พลัง เอ้ยมันอยู่กันเป็นแบบนี้เหรอมีอยู่กันเป็น ที่เลยนะ โอ้โห กระบองเพชร ถ้าบอกว่าเราจะเอาไปทำอะไรเหรอ เออ อารุวะ กัน monster monster มันจะเข้ามาไม่ได้เลย <laughs> ขนาดประตูก็ยังทำได้อะไหนดูซิกระบองเพชรแบบเดียวกันทำร้ายมันได้ไหม โอเครู้สึกว่ามันวางต่อกันไม่ได้แฮะ มาเยอะเลย ไปวางเพชรหายเรียบ โอเคได้เวลาทำแล้ว ซึ่งกระบองเพชรมันก็สามารถโตได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ โอเค ถ้าเราจะเริ่มวางก็จะเริ่มวางตั้งแต่ เออ ตรงนี้เลยแล้วกัน เออ ถ้าลืม <gasps> อ้อ จืบ อ่า แต่เราก็ต้องมีทางเข้าอ่ะเนาะ ซึ่งทางเข้าคือตรงนี้ <laughs> เราจะ จืบ จืบ กำแพง ดูแล้วก็ไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้จริงๆแฮะ นี่ก็สองบล็อกก็ไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้ละ พอตรงนี้มอนเตอร์จะเดินเข้าซอกตรงนี้ได้ไหมเนี่ย แง่ <laughs> ระบบความปลอดภัยยังไงล่ะ อุ้ย รองเท้าแตกเลย นี่รถอยู่ รถเยอะด้วย กระบองเพชรเป็นสิ่งที่อันตรายจริงๆ ของไรดรอปทีดิหายไปเลยนะ โอเคนะทุกคนงั้นเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยกันนะครับ บาย